พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 9-17 มีนาคม 66 ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป หรือโมเดล ECMWF นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย วันที่ 9-11 มีนาคม 66 ประเทศไทยตอนบนยังคงไม่มีฝน อากาศเริ่มร้อนขึ้นในตอนกลางวัน เช้าๆยังคงมีอากาศเย็นบางพื้นที่ เน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ท้องฟ้าโปร่งมีเมฆน้อย ลมทิศตะวันออก ลมทิศตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ต้องระวังสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น โดยเฉพาะพี่ๆน้องๆที่ทำงานกลางแดด ระวังโรคลมแดด ช่วงนี้อากาศร้อนและแห้ง ระวังอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภาคเหนือ ออกจากบ้านจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกัน ส่วนภาคใต้ระวังเรื่องฝนบางแห่ง โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเน้นเป็นพิเศษ เนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออกที่พัดปกคลุมคลื่นลมเริ่มมีกำลังอ่อนลง พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง บริเวณที่เป็นฝนฟ้าคะนองระวังเป็นพิเศษนะคะ อากาศจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคม 66 ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง หรือพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น เน้นบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน กลางวันอากาศยังร้อน ฝนกลางคืนของวันที่ 12 เริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอัปเดตเรดาร์ให้ฟังจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสาน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนจะเกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและมวลอากาศร้อนทำให้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกได้ในช่วงแรก จะต้องติดตามและเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะส่วนในช่วง 14-17 มีนาคม 66 ตอนบนจะมีอากาศเย็นลงเล็กน้อย มีฝนบางแห่งในภาคเหนือตอนบน ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ช่วยคลายร้อนได้บ้างค่ะ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ และ 12-13 มีนาคม 66 ก็ระวังเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองเน้นเหนือและอีสาน คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย